อันนี้รอบแรกนี่พี่สั่งซูชิมาให้ทั้งหมดก็100คำ100คำปกติกินเร็ว
ก็
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
กินจุ
ได้ครับ
ได้ ตากล้องเขา request บอกขอคำใหญ่ คำใหญ่ของมันคือคำละถาดคำละถาด
โอ้โห
โอ้ยโหด เฮียแข็งปะล่ะ
เฮ้ย วางเลยวางเลยวางเลย
นี่เฮีย นี่เอาเลยนะ
พร้อมครับสามสองหนึ่งเริ่ม
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้อยู่ข้างๆเราเลยนี่ eater chai
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับถามกันว่า eater chai คือใครวะ eater chai คือใครวะ หลังๆนี่ประมาณ 3-4 คลิปนะ โอ้โหเล่นโอ้โหเล่นเล่นแม่งคือมีคนมาเมมเยอะมากเขาบอกว่าอยากให้ชวน eater chai มากินเป็นแบบเป็นดาว TikTok กันเดี๋ยวเราอ่ะ
ก็ไม่ใช่ดาวครับแค่ลงคลิปปกติเฉยแต่ว่าก็มีคนชื่นชอบว่าทำไมกินไวจังอะไรอย่างเงี้ยอ่า
คนดูเป็นล้านนะครับผมเทียบกับ TikTok กูนี่คนดูประมาณ 2,000 นี่ก็ดีใจแล้วนะ <laughs> ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้มาลองดูมาพี่บอลว่าเขาจะเป็นยังไงนะฟอร์มดีหรือเปล่าตอนนี้เราอยู่ที่ In the Middle ผมบอกเลยว่าร้านนี้นี่นักกินที่ผมรู้จักมาต้องผ่านร้านนี้ทุกคนนะ เป็นร้านแบบวัดว่าคุณจะได้ไปต่อหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูในร้านไป อันนี้อยู่กันบนโต๊ะเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้รอบแรกนี่พี่สั่งซูชิมาให้ทั้งหมดก็100คำ100คำแล้วก็จะมีเป็นตัวเนื้อด้วย
ก็
จานละประมาณ5เสิร์ฟเนาะ เป็นไงบ้างตอนนี้
ตอนนี้ใจผมใจหายเลยครับผมทำเต็มที่ครับผมเฮีย
ที่ In the Middle by Kaizen ก็จะมีทั้งหมด 3 ราคา 549 บวกบวกนะ แล้วก็จะมีนี่เลย 799 บวกบวก แล้วก็ 1099 บวกบวก ถ้ามากินส่วนตัวผมจะกินชุดนี้ครับ 799 บวกบวก เพราะว่าที่ชอบที่สุดของร้านนี้ก็จะเป็นเนื้อโจโรสึแล้วก็เนื้อคารุบิ ชุด 1099 บวกบวกนี่คือความพิเศษของมันจะมีเนื้อนี่เนื้อชาบูตงก็จะเพราะว่ามันจะนิ่มละลายกว่า แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับผมสำหรับสายซูชิ ก็จะได้ตัวนี้ด้วยเป็นกุ้ง มีเป็นกุ้งมีวากิวจัมโบ้ใช่ไหมแล้วก็จะมีพวกอิกุระแล้วก็จะมีปลาไหลมีเวลากินเท่าไหร่นะพี่บอล เราไม่เคยจำได้สักทีเลยนะดูที่เพจนะเดี๋ยวเราทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนเลยเริ่มกินกันเลยดีกว่าจริงๆแล้วมันจะมีที่วางเตาด้วยแต่ว่าตอนนี้คือซูชิเรามันกบไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเคลียร์ซูชิออกก่อน
ได้ครับ ฮะ
ปกติกินเร็ว ได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
กินจุ
ได้ครับ
ได้ให้พี่บอลเลือกดีกว่าเลือกให้น้องเขาเอาแบบอยากดูอันไหน
อ่ะดูเนี่ย
ให้น้องเขาโชว์หน่อย
ตอนนี้แล้วกัน
อันนี้เหรอ
อ่ะ
อันนี้เป็นแซลมอนโฟกา มา ไปยัง
เฮียนับเลยครับผม
อ่ะ
ไก่ลอยนะเฮีย
3 2 1ไปครับ
อืม
อย่าใบตองกินไม่ได้นะครับใช่ ใบตองกินไม่ได้นะครับ ได้แล้ว53 วินาทีครับผม 53 วินาทีอันนี้ถือว่าไวอยู่นะพี่บอล
โอ้ย อืมครับ
เอาจานไหนต่อไปดีครับ
ครับไหนแล้ว
เฮียแข็งปะล่ะ
เฮ้ย วางเลยวางเลยวางเลย
นี่เฮีย นี่เอาเลย งั้นเดี๋ยวเรามาแข่งกันไหมเดี๋ยวพี่เอาตัวนี้แล้วกัน
ได้ได้ครับ
อันนี้เป็นเอ็นกาวะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลาไหลนะเอาเลยไหม
พร้อมครับสามสองหนึ่งเริ่ม
อืม
อุ้ย
ฝึกมานะน้องฝึกมานะน้อง โกงเขาตั้งแต่ให้เขากินก่อน10 คำแรกแล้ว ยังเลือกอันที่เคี้ยวยากให้น้องอีกนะมันโกงได้ใจจริงว่ากินไวแหละเนาะแต่ไม่เอาแล้วนะ <laughs> ไม่เอาแล้วนะอย่างเงี้ยเอาจริงถ้า100 คำนะสมัยก่อนนี่คือสบายอ่ะเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนี้
วันนี้นี่ก็สบายไปสบาย <laughs> เฮ้ยผมให้คุณลองนี่ดีกว่าตัวนี้เป็นวากิวจัมโบ้นี่
อืม
มานะ
อร่อยมากครับผม
กูพาเขามากินใช่ไหมแล้วทำไมกูต้องบ้าจี้กินเยอะๆเขาเด็ด นะ
คอนเทนต์พี่คอนเทนต์
ใช่เหรอ เรากำลังจะสื่อหรือเปล่าว่าเรากำลังจะกลับมากินอีกหรือเปล่า เนี่ย โหดจัด ซูชิที่นี่เป็นไงบ้างเท่าที่กินไปแล้ว อร่อยเลยไหม
อร่อยมากครับ
ซูชิหมดแล้วเดี๋ยวลองกินเนื้อนะเนื้อที่นี่คือแบบดีมาก นะ เอาแข็งบ้างหรอเอาแข็งบ้างหรอเอาอีกแล้ว
เอ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอาแข็งบ้างล่ะ
ฉีดอะไรมานะพี่แข็ง
โมเดอร์นาโมเดอร์นาต้องเรียกกูว่าโมเดอร์นาโมเดอร์นาแมน
ฉีดบน
เอาคุณไม่หยุดเลย
อืม
เนาะเนี่ย สุดยอด รวดเร็วทันใจนะ อันนี้เหลืออยู่แค่นี้ใช่ไหมกับวากิวนิดหน่อยนะ
ครับผม
ตอนนี้แล้วกันอันนี้เป็นวากิว ธรรมดานะวากิวธรรมดา กระเพาะนี่เป็นไงบ้าง
เริ่มขยายนะครับมันเริ่มแบบ
เดี๋ยวนะ
เริ่มขยายนะ
มึงเริ่มขยายกูเนี่ยเริ่มอิ่มมันไอ้เหี้ย มันขยายขึ้นมาทางคอไงเหี้ย ปกตินี่เราไม่ได้กินเยอะมานานมากนะพี่บอล
ใช่ใช่
ว่านี่เราต้องแบบ ยอมไม่ได้นะ
ขอสักหน่อย
น้อยหน่อยนะ กุ้งนะกุ้งเปลี่ยนรสชาติกุ้ง
นี่ปลาอะไรครับเฮียปลาทูไหมเฮีย
สบายครับ
เราจะ
อ๋อปลาซาบะ
เป็นมุกเป็นมุก
ส่วนตัวผมนะเฮียแบบถ้าผมไม่ชอบชิ้นไหนอย่างเงี้ยผมจะกินไอ้ตัวนั้นก่อน เพราะว่าตอนเวลาเราอิ่มอย่างเงี้ยคือมันจะเลี่ยนจะทำให้แบบมันแบบ สำลักได้ครับ
ใช่ครับ
กูเจอเฮียกูท้อเลย
เอานี่ก่อนไหมเดี๋ยวจะจุก
อะไรนะ
เอานี่ก่อนไหมเดี๋ยวจะจุก
เดี๋ยวจะจุก
ใช่
กูจุกตั้งนานแล้ว ประมาณ2 โลได้ผมว่า แข่งก็ท้อเลยเฮียมันคือควรจะต้องแบบกินสลับอะไรอย่างงี้เพื่อแบบเปลี่ยนรสชาติอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ยกูจะอิ่มแล้วกูก็พูดไปเรื่อย อะไรนะ
เขาจะอิ่มแล้วท้าแข่งเลย
เอา อีกแล้วแซลมอนนี่เซียนมากเลยนะอันดับหนึ่งอ่ะในช่องกูเนี่ยก็แข่งกับมันอยู่2 คน
เออ
ถ้ากูชนะกูก็เป็นอันดับหนึ่งเจ้าวะล่ะเจ้าวะล่ะ
เฮ้ย
เอ้ยเอาอีกแล้ว ชิ้นมันหนามากเลย ผมว่าตอนนี้มันน่าจะมีพื้นที่ลงเตาแล้วนะ ลงเตาเลยไหม
ได้
อันนี้ลงเตาเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับผม
คือซูชิเราเหลืออันนี้จานเดียวใช่ไหม
ใช่ฮะ
เดี๋ยวเราลองเนื้อดีกว่าที่นี่เขาจะ เน้นเป็นพวกเนื้อปิ้งย่างเดี๋ยวเราเริ่มจากชาบูตงก่อน
ได้ครับ
เพราะว่ามันอยู่ในเซตที่แพงสุดเพราะปกติเรามากินเซตกลาง
ฮะ
คือกูก็ไม่ได้กินเหมือนกัน
กวาดลงเลยไหมเฮีย
เฮ้ยได้ดิ นี่
อืม
นักกินจริงๆนะเนี่ย เนี่ย มันรู้วิธีกินนะ
เพิ่งดูคลิปมาตอนเย็นฮะ
ดูคลิปมาตอนเย็น แล้วคำถามคือดูจบหรือเปล่า ดูจบไหม
ก็ดูจบอยู่
อะไรอย่างเงี้ยมึงทำไงต่อ แล้วมึงทำไงต่อ
ก็ หมุนติ้วๆอย่างนี้เลยเนี่ย
หมุนติ้วๆกลับมันจะสุกชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวปล่อยให้มันแห้งเกินไปแต่มันเคี้ยวยากครับปวดฟันปวดกราม
เอาได้แล้ว
อ๋อ เฮ้ยยังไม่ได้ไอ้บ้า เรากินเยอะด้วยแต่ตัวเล็กมาก
ครับผม
พี่ดูในเฟซเราคือวิ่งเยอะมาก
ใช่ฮะ
อันนี้ถือเป็นเคล็ดลับป่ะ
เป็นทริคอย่างหนึ่งครับผมสำหรับคนนักกินจุนะครับมันเลือกได้สองอย่างคือเล่นเวทไปด้วยควบคู่ไปด้วยเหมือนแบบพี่พงปั้นอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ส่วนตัวผมคือมันเสียเวลาไปเล่นยังไงเราก็มาวิ่งออกให้มันแบบให้มันฟีบไปแล้วไงให้ตัวมันฟีบให้มันแบบไม่มีไขมันนะครับช่วงหน้าท้องเพราะว่าถ้ามีไขมันช่วงหน้าท้องเยอะกระเพาะเรามันจะ
อ๋อ อืม
ไม่ขยายไม่สุดนะฮะเพราะว่ามีไขมันบังกระเพาะครับผม
อ่า พอกล้ามเยอะหน้าท้องแน่นมันทำให้มันขยายไม่ได้อันนี้มีส่วนไหม
มีส่วน
อ่ะเห็นไหมได้แล้วข้ออ้างหนึ่งอัน <laughs> ช่องนี้นี่เป็นประเพณีใช่ไหมพี่บอล
มีประเพณีครับ
มันใครมานี่ต้องแบบว่าคำใหญ่ เอาเลยอ่ะนี่ครับอ่ะ
ขอบคุณครับ ใส่อีกไหม
ที่นี่จะมีน้ำจิ้มอยู่3แบบแต่ว่าที่พี่ชอบที่สุดอ่ะจะเป็นตัวนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะตัวที่น้อยๆอ่ะมันจะเป็นแบบน้ำมัน น้ำมันแล้วก็เขาจะมีแบบเป็น เกลืออยู่ในนั้นอยู่แล้วตัวนี้จะอร่อยสุด นี่มันก็อร่อยแล้วอ่ะ โอ้ยที่นี่แม่งดีมาก
อืม
เนี่ย ตอนนี้ให้ปกติไปก่อน มันเยอะไม่พอแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าเยอะจริงๆต้องผ่านหนึ่งพี่บอล
ใช่ใช่
นะ แต่กล้องเขา request บอกขอคำใหญ่ คำใหญ่ของมันคือคำละถาดคำละถาด
โอ้โห
ต้องลองต้องลอง อูน้องเขากินเก่งมากนะพี่บอล เนี่ยคำใหญ่คำเดียวเลย
โอ้อันนี้ธรรมเนียมธรรมเนียม
เป็นธรรมเนียมใช่ไหม
ธรรมเนียมธรรมเนียมโดนทุกคนเลย
โดนทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่
ยกเว้นตัวหนึ่งที่ไม่โดนนะ
ใช่
ไอ้เหี้ยเนี่ย เพราะมันกินของมันอยู่เลย
อ๋อ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญ ร้อนไหม
ได้ครับ โอ้ อืม
โหดจัด
อืม
ติดคอตาย โอ้ยโหด
อืม
อ๋อพี่จะโชว์เหรอ
เฮ้ย
เราลองดูครับอยากเข้าไปความรู้สึกผม
เฮ้ยถ้าพี่กินได้มันจะผลของเรานะ
เอา
มันกูต้องบ้าที่ทำตามพวกมึงได้ไหม ยอด น้ำมันพืช น้ำมันพืช ก้อนใหญ่เลยอ่ะ อันนี้เป็นเนื้ออีก2ตัวที่เขาแนะนำ
ฮะ
ตัวนี้เป็นรันอิชิ นี่แล้วก็ตัวนี้เป็น outside fat นะครับผมนี่ ลงดีๆนะ ไม่โกยแล้วนะ
ได้ครับเนี่ย
นี่เฮ้ยวันนี้บางมาเลยเดี๋ยวเอานี้ก่อนแล้วกัน สัก2ชิ้น2ชิ้น อย่าวู่วามอย่าวู่วาม อันนี้เป็น outside fat นะอ่ะลองแบบว่า
ครับผม
โอ้ย นุ่มว่ะ ดีป่ะ อันนี้ดีเลยอ่ะ เฮ้ยตัวนี้ outside fat เฮ้ยดีเลยนะกินง่ายคือแบบนุ่มแบบละลายเลยอ่ะ อ่ะผมบีบให้
ขอบคุณมากครับ
ไอ้เหี้ยร้อน
อืมร้อน
เออว่ะเฮ้ยดีเลยอ่ะ เปลี่ยนจากเนื้อย่างมาเป็นซูชิบ้าง
ครับผม
ตอนนี้เป็นไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
ประมาณ 20% ครับกระเพาะผมเหลือ
เดี๋ยวนะ
20% ครับผม
เดี๋ยวเหลือ 20% หรือกิน 20%
เหลือ 20% ครับผม
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วขี้โม้อ่ะ ตอนนี้สารภาพตามความจริงเลยคือกูอิ่มแล้ว นี่เป็นกุ้งโบตันแล้วก็ข้างบนจะเป็นแบบชีสแล้วก็ burn มาอีกทีนึง
โคตรน่ากลัวเลยครับมา
ไอ้ผิดน่ากินดิน่ากินน่ากิน
เออน่ากินครับผม
โอ้ก็น่ากลัวเลย
อืม
ก็อร่อยอยู่นะ
อร่อยครับผมแต่ว่าก็ ออกเลี่ยน
เป้าหมายของเรา ยังไงบ้างต่อจากนี้
ตอนนี้คือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่แรกๆนะผมก็ อยากติด top ประเทศไทยครับผม1 ใน 3
คือโหดมากเลยนะจริงๆนะแล้วคือจริงๆคืออายุยังน้อยด้วยเนาะ
ฮะ
เออเสียดาย
ไม่น่าเลย
ไปซะเอาไหม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ยัง ไม่รู้จะพูดอะไรละ
โอเคกินต่อ
ไอ้เหี้ยอิ่มแล้ว สู้เขา สู้เขาลูก eater chai กินอย่างต่อเนื่องครับผมก็จะเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผม
อืมขอครับ
ปิดท้ายด้วยไอติมครับไอติ
ช็อกโกแลตนี่คือแบบโคตรเข้มข้นเลยเฮียแต่ผมกินหมดแล้วไง
มแค่คำเดียวก็อิ่มแล้วเนี่ย ไม่อิ่มอีกเหรอฝากผลงานหน่อยฝากผลงานหน่อย สำหรับคนที่อยากติดตามเรายังไง
ได้ครับ ก็ช่องทางติดตามผมก็มี3ช่องครับผม ที่หลักที่ผมเล่นนะครับก็มี TikTok ครับผมชื่อว่า eater ชัยนักกินหน้าใหม่นะครับผมแล้วก็ YouTube ชื่อ eater ชัยครับผม
แล้วก็มีเพจด้วย eater ชัย
เพจ eater ชัยครับผม
ก็ น่าจะเป็นดาวรุ่งของวงการนักกินนะก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ
ขอบคุณครับ
ก็วันนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ฝากร้านนี้ด้วย In the Middle by Kaizen นะครับผมก็ตอนนี้มี3สาขาแล้วแต่ว่าที่เรามากินประจำก็จะเป็นสาขาสะพานควายแล้วก็จะมีเหม่งจ๋ายแล้วก็จะมีลาดพร้าวด้วยที่เปิดใหม่สะดวกสาขาไหนก็ไปสาขานั้นเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมไว้เทปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณชัยมากๆครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะครับบ๊ายบายเจอกันครับ เย้